Hello, student. Welcome back to English class with me, ครูแพร Thitirat Phadung. Today we will learn about whose purse is it? Whose purse is it นะคะ ก็จะแปลว่ากระเป๋าสตางค์ของผู้หญิง อันนี้นะคะเป็นของใคร เราใช้หนังสือ New Express English นะคะ เล่มสีเขียว เด็กๆเปิดไปที่หน้า ห้าสิบสอง กับ ห้าสิบสาม นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนบทเรียนกันก่อนที่จะทำแบบทดสอบท้ายบทกันค่ะ เราดูที่ word bank word bank word แปลว่าคำนะคะ bank แปลว่าธนาคาร ธนาคารคำศัพท์ของเรา ครูแพรจะเน้นทั้งหมดนะคะ สองคำ ได้แก่คำว่า purse กับคำว่า wallet purse เนี่ยนะคะ แทนด้วยสีแดงบ่งบอกถึงความเป็นผู้หญิง ส่วน wallet นะคะ แทนด้วยสี blue หรือสีฟ้านะคะ บ่งบอกถึงความเป็นผู้ชาย purse ก็คือกระเป๋าสตางค์ wallet ก็คือกระเป๋าสตางค์ แตกต่างกันที่ว่า purse เนี่ย จะหมายถึงกระเป๋าสตางค์ของผู้หญิง แต่ wallet จะหมายถึงกระเป๋าสตางค์ของผู้ชายค่ะ อ่ะ เราลองทบทวนนะคะ ด้วยการออกเสียงคำศัพท์ไปด้วยกันค่ะ bench bench ม้านั่ง purse purse กระเป๋าเงินของผู้หญิง wallet wallet กระเป๋าเงินของผู้ชาย boat boat เรือ comb comb หวี skateboard skateboard หมายถึง skateboard look for look for มองหา ถ้าเด็กๆดูที่กระเป๋าสตางค์สีฟ้าด้านบนนะคะ กับกระเป๋ากระเป๋าสตางค์นะคะ สีดำด้านล่างนี้ เด็กๆคะ คำที่อยู่ข้างบนจะตรงกับคำว่าอะไรในภาษาอังกฤษคะ purse ส่วนอันข้างล่างล่ะคะ wallet P U R S E purse W A L L E T wallet เด็กๆคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะเป็นงานที่ครูแพรเคยให้ทำไปนะคะ ในหน้าที่ ห้าสิบหก กับ ห้าสิบเจ็ด เนาะ เด็กๆเปิดมานะคะ จะเห็นได้ว่าในส่วนของข้างบนนะ จะมีรูปอยู่ เดี๋ยวเราลองมาโยงเส้นจับคู่คำศัพท์กันดีกว่าค่ะ จากกระเป๋าตังค์ข้างบนน่าจะตรงกับคำว่าอะไรคะ อ่า ไม่ใช่เนาะ มันคือคำว่า wallet แต่ส่วนอันนี้ค่ะ ถ้าคำว่า purse purse ก็จะตรงกับกระเป๋าสตางค์สีแดงอันนี้ และถ้าคำว่า wallet wallet ล่ะคะ อ่า ก็คือตรงกับกระเป๋าสีตังด้านบน และกระเป๋าสีน้ำตาล umbrella umbrella แปลว่าร่มใช่ไหมคะ ซึ่งร่มก็มีทั้งหมดสองแบบ อันนี้จะเป็น yellow umbrella ส่วนอันนี้เป็น green umbrella และสุดท้ายค่ะคือ skateboard นะคะ ก็คือหมายถึงเจ้าสเก็ตบอร์ดอันนี้นั่นเอง จำคำไว้ให้ดีๆนะคะ ที่เด็กๆควรรู้จักสี่คำนี้นะ คำนี้นักเรียนอาจจะเห็นไม่บ่อยนะคะ หรือเพิ่งเริ่มเห็นคือคำว่า umbrella um ก็คือ U M brel B R E L brel แล้วก็ L A ล่า umbrella จากประโยคนี้ค่ะ Whose comb is it? อ่า ถ้าต้องการบอกว่าเป็นของตัวเอง เราก็จะใช้คำว่า It is my comb. It is my comb. หรือถ้าเราจะบอกว่ามันเป็นของคุณนะคะ ก็คือ It is your comb. และถ้าต้องการจะบอกว่าเป็นของคนที่ชื่อ Love ล่ะคะ เราจะออกเสียงว่า It is Love's comb. เมื่อไหร่ที่เป็นชื่อคนจะต้องมี apostrophe s apostrophe s หรือถ้าพูดภาษาไทยก็คือมีลูกน้ำข้างบนแล้วก็มีตัว s นะคะอ่ะอย่างคนนี้เขาบอกว่า it is my comb ก็ได้ ดูจากประโยคนี้ค่ะ Whose computer is that? Whose ของใคร computer is แปลว่าเป็น that นั่น นั่นเป็นคอมพิวเตอร์ของใคร เวลาเราแปลเนี่ย ประโยคภาษาอังกฤษก็จะมีสองแบบ คือแปลจากหน้าไปหลังกับหลังไปหน้า แต่อย่างประโยคนี้มันเหมือนเป็นการแปลจากข้างหลังมาข้างหน้านะคะ อ่านี่เขาก็พูดว่าคอมพิวเตอร์นั่นเป็นของใครใช่ไหมคะ ผู้หญิงคนนี้ก็ตอบว่า It is Tim and Tom's computer ถ้าสมมุติว่ามีเจ้าของสองคนนะคะ แล้วก็คั่นด้วยคำว่า and แต่ apostrophe s เนี่ยใส่แค่หลังชื่อของคนที่สองเท่านั้นนะ ไม่ต้องไป Tim's แล้วก็ apostrophe s ทีหนึ่งอย่างนี้ไม่ใช่นะคะอ่ะก็เป็นการบอกว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์ของทั้งทิมและทอมอ่ะอันนี้เราเคยทบทวนกันไปหลายทีแล้วนะคะ Whose pen is this? วิธีการตอบนะ เด็กๆสังเกตคำว่า is นะคะ เวลาที่เราตอบก็ต้องมีคำว่า is มันจะต้องมีจุดเชื่อมโยงกันอยู่ ทีนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะใช้คำว่า this แต่ว่าตัวอย่างประโยคอีกแบบหนึ่งที่เราสามารถตอบได้ก็คือ it it ในที่นี้มันจะแปลว่ามัน เช่นเราบอกว่า Whose pen is this? ม้านั่งตัวนี้เป็นของใคร เวลาเราตอบเราก็จะตอบว่ามันเป็นม้านั่งของจุดๆๆนะคะ เช่นอันเนี้ย it is my bench มันเป็นม้านั่งของฉัน เป็นต้น ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ สังเกตคำว่า is เอาไว้นะ ก็คือหมายถึงว่า bench หรือว่าม้านั่งเนี่ยมีแค่หนึ่งตัว และนะคะเน้นว่าถ้าต้องการบอกว่าเป็นของของใครที่เป็นชื่อคนเนี่ย อย่าลืมใส่ apostrophe s ด้วย It is Penny book เป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็นการทบทวนนะ เด็กๆลองเปิดดูนะคะดูอันนี้นะ Whose book is this? เวลาเราตอบแล้วก็ตอบว่า It is อะไรก็ว่ากันไป ทีนี้ค่ะครูยกตัวอย่างว่าถ้ามันเป็นหนังสือของคนที่ชื่อว่าเพนจัน เพนจันเนี่ย เราจะต้องพูดประโยคคำตอบว่าอะไรคะอ่าที่แน่ๆมันต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า it is จุดๆ book ช่องว่างที่อยู่ตรงกลางต้องเติมคำว่า เพนจันและใส่ apostrophe s แบบนี้นะคะ อ่านประโยคได้ว่า It is Penjan's book มันเป็นหนังสือของเพนจัน Whose pencil is this? Whose pencil is this? It is อ่ะ มันจะเป็นของใครล่ะ แล้วก็มาดูครูยกตัวอย่างเช่น อันนี้ อันนี้แก้เป็นคำว่าดินสอนะคะ สมมติว่าเป็นดินสอของคนที่ชื่อเคน เราก็ต้องบอกว่า It is Ken pencil. It is Ken pencil.
Whose pencil is this? ในกรณีนะคะ อันนี้ก็แก้เหมือนกันเนาะ จริงๆต้องเป็นคำว่าดินสอ ในกรณีที่มันเป็นดินสอของเคน เคนเป็นผู้ชาย ผู้ชายเราจะสามารถแทนด้วยคำว่า his ได้ ในกรณีที่เราไม่ต้องการบอกเป็นชื่อคนเลยเนี่ย แต่เราต้องการบอกว่าเป็นของเขาอะ แล้วเป็นของเขาคนนั้นเป็นผู้ชายด้วย เราจะใช้คำว่า his h I S his เราก็จะพูดว่า it is his pencil นั่นเองค่ะ Whose book is this? มันเป็นหนังสือของเพนจันใช่ไหมคะ ทีนี้เพนจันน่ะจากชื่อก็คือน่าจะเป็นผู้หญิง ซึ่งผู้หญิงเราจะใช้ว่า her จาก it is Pen's จัน book เราก็เปลี่ยนเป็น it is her book นั่นเองค่ะ และในกรณีนะคะที่สิ่งของนั้นมากกว่าหนึ่งชิ้น วิธีการสังเกตนะคะก็คือ verb ช่วยหรือกริยาช่วยเนี่ยเราจะใช้เป็น are a r e ออกเสียงว่า are แล้วก็ตามด้วยคำว่า these หรือคำว่า those นะคะ เช่นอันนี้ค่ะ Whose books are these? เห็นไหมคำว่า books เติม s เพราะอะไรคะ เพราะว่า book มีหลายเล่ม หรือหนังสือมีหลายเล่มนั่นเอง เวลาตอบอาจจะมีเจ้าของคนเดียวหรือเจ้าของสองคนก็ได้ ในกรณีที่มีเจ้าของสองคนเราจะใช้เป็น and อันนี้ก็เป็นการทวนนะคะ Whose books are these? หรือว่า whose book are they ก็ได้นะถ้าในในแบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบของนักเรียนเนี่ยมันจะเป็น are they ก็คือใช้ได้เหมือนกันค่ะ ครูว่าช่วยด้วยซ้ำเพราะว่าคำว่า they เนี่ยมันจะกลายเป็นตัวขึ้นต้นได้เลย จะเป็น they are อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ทีนี้ครูสมมติว่าหนังสือเนี่ยเป็นของคนที่ชื่อว่า Nick เวลาเราตอบต้องตอบว่า they are Nick แล้วก็ใส่ apostrophe s books และถ้าเป็น whose pencil are they สมมุติให้ดินสอเหล่านี้เป็นของเบนค่ะ วิธีการตอบก็ต้องตอบว่า they are Ben's pencils อ่ะ ไหนลองดูซิประโยคนี้ Is this Bob comb คำถามคืออันนี้เป็นการถามไหมว่าเป็นของใคร เขาไม่ได้ต้องการถามนะว่าเป็นของใคร แต่เขาถามว่านี่เนี่ยมันเป็นหวีของบ๊อบหรือเปล่า อันนี้คือบ๊อบใช่ไหมคะ เขาถามว่านี่เป็นหวีของบ๊อบหรือเปล่า เวลาการตอบค่ะเด็กๆ เราตอบได้แค่ว่า yes หรือว่า no ก็คือใช่กับไม่ใช่ ทีนี้ค่ะ เราต้องมาดูว่ามันจะตอบว่า yes หรือ no ในเมื่อเขาเขียนว่าคนนี้ชื่อบ๊อบ และบ๊อบก็ถือหวี สรุปต้องตอบว่า yes หรือ no คะ ก็ต้องตอบว่า yes นั่นเองเนาะ yes it is อ่ะทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะคะ My comb my comb my ของฉัน ก็จะแปลว่าหวีของฉัน Your wallet your wallet your แปลว่าของเธอ ก็จะแปลว่ากระเป๋าเงินของเธอ Her purse her purse her แปลว่าของหล่อนหรือว่าของเขาผู้หญิง ก็จะแปลว่ากระเป๋าของผู้หญิงหรือกระเป๋าของหล่อน His แปลว่าของเขา และต้องเป็นเพศชาย เช่น his skateboard ก็จะแปลว่าสเก็ตบอร์ดของเขาผู้ชาย Our boat our boats ก็จะแปลว่า our เนี่ยแปลว่าของเรา boat แปลว่าเรือ สรุปก็จะแปลว่าเรือของเรา เราในที่นี้ก็คือรวมตัวฉันกับอีกคนนึงก็จะเรียกว่าเป็นเรา แต่ถ้าเราพูดถึงคนอื่นก็จะเป็นของพวกเขา เช่น their balloons their balloons ก็จะแปลว่าลูกโป่งของพวกเขาอ่ะเด็กๆดูแบบฝึกหัดในหน้าแบบทดสอบนะคะ ก็คือหน้า หกสิบสี่ กับ หกสิบห้า อย่างข้อที่หนึ่งเนี่ย is this a อะไรคะ ดูจากรูปเนาะ เป็นการถามเรื่องของคำศัพท์ อันที่สองก็เหมือนกัน it is your ไม่ต้องสนใจเลย คือแปลคำศัพท์ให้ได้ว่า bag purse wallet ดูจากรูปเนี่ย มันต้องเติมคำว่าอะไรนะคะ ก็กากบาทนะ อันที่สามค่ะ is this my ทดสอบเรื่องของคำศัพท์เหมือนกัน คำนี้คือคำว่า umbrella umbrella ที่แปลว่าร่ม และ umbrella สะกดอย่างไร เด็กๆก็ลองดูนะคะ ต้องมี R ไหม แล้วมี R แล้วมี L กี่ตัวนะคะ ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ Whose pen is this? ไม่ยากเลย เราต้องดูหลักการตอบ มันต้องขึ้นต้นด้วย it is มันขึ้นต้นด้วย it is เหมือนกันแหละ ทีนี้เราจะพูดยังไงล่ะ ให้มันแปลว่ามันเป็นปากกาของเพนนีอ่ะ มันจะมีวิธีการตอบอยู่นะคะ ซึ่งครูได้ทบทวนไปแล้ว นักเรียนก็กากบาทเลือกข้อที่ถูกต้องได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ห้า Whose board is this? It is นักเรียนลองดูสิคะ คนที่เขายืนอยู่เขาเป็นเพศอะไรนะ เราต้องใช้คำไหน มันเป็นของฉันหรือเปล่า เออ ก็คือหมายถึงเป็นของนักเรียนหรือเปล่า หรือมัน your เป็นของคุณ คุณไหนอ่ะ อ่า นักเรียนก็ลองคิดนะว่าเราควรตอบข้อไหนจึงจะเหมาะสมที่สุด ใบให้นะคะ คำว่าของผู้ชายเนี่ย ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร ข้อที่หกค่ะ อันนี้เขาให้เติมคำถามและ แต่คำตอบคือ they are Nick's pencils ถามว่าอะไรล่ะ ถึงจะได้ตอบว่า they are Nick's pencil มันขึ้นต้นด้วย whose หมดเลย ซึ่งถูกต้องแล้ว เพราะว่าเรากำลังถามว่าเป็นของใคร ตามด้วย pencil นะคะ ตามด้วย pencil ไปให้ว่าตามด้วย pencil แต่ pencil เติม s อ่า ทีนี้ดูเอาค่ะว่าเราจะใช้ is หรือว่า are ข้อที่เจ็ดอ่า อันนี้นะคะ ก็มีการทบทวนไปแล้ว นี่คือหวีของบ๊อบใช่หรือไม่ ก็ตอบได้แค่ว่า yes หรือ no ก็เลือกดูค่ะว่ามันต้องตอบว่า yes ที่แปลว่าใช่ หรือว่า no ที่แปลว่าไม่ ข้อที่แปดค่ะ นี่เขาชี้ไปทางคู่รักนะคะ สองคนแบบนี้นะ น่าจะเติมคำว่าอะไร ระหว่าง our ที่แปลว่าของเรา my ที่แปลว่าของฉัน กับ their ที่แปลว่าของพวกเขา They are จุดๆ books นะคะ our แปลว่าของเรา my ของฉัน their ของเขา แต่เขาอยู่ด้วยกันสองคนแบบนี้นะ น่าจะเติมอะไร These flowers are for mom. Mom เป็นผู้หญิง ดังนั้นเมื่อ mom เป็นผู้หญิงอะค่ะ เราต้องใช้ his her หรือว่า my เด็กๆกาเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครู Thitirat ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Goodbye.